ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีน้องไผ่ครับ
สวัสดีน้องไผ่
อ่า
ครับผม
อืม
หลังจากห่างหายไปนานพ่อไปเข้าโรงเรียน
ครับผม
มากะว่าพ่อ
ไม่เจอ
เพราะว่าข้ากำลังเรียนหนังสืออยู่
ครับผม
นะครับเนาะ
อืม มาพ่อบ้านนี้สิเป็นจังได
เออ
อ่า เอา FC รอคอยให้ประเทศ
รอคอยทั่วประเทศนะครับว่าทั้งประเทศนะครับ
อ่า
FC ครับผม
อ่า
สองงวดหายไป
อ่า
ค่าเรียนหนังสือนี่แหล้วเนาะลูกเนาะ
ธรรมดา อืม
กันบอกค่าเรียนก็ออกทุกคลิปเลยแมันบ่
อืม เป็นยังไงน้องไผ่ มีแนว ฝากตอน FC บ่ อ่า
ฝันบ่ลูก
ฝัน
โอ้ เอา
ได้นอนก็เลยได้ฝันแมันบ่ลูก ฝันว่าจังไดลูกล่ะ
งวดแรกต้น
งวดแรกทำ
เข้าพรรษา
เข้าพรรษา
อ่า
งวดนี้งวดเข้าพรรษาดิ
งวดนี้งวดเข้าพรรษางวดแรกพี่น้องมาลองมาว่าน้องไผ่นี่จะให้3 เดือนบ่
ครับ
เข้า3 เดือนนี่ชุ่มงวดนี่โอ้โห
โอ้โห
เออ
งวดแรกวันเข้าพรรษานะครับเนาะ
อ่า
วันที่16กรกฎาคม 2568 นะครับนับพร้อมกันเลยครับเริ่มเป็นงวดแรกเลยครับ
<laughs> นับไปพร้อมกันเลยพี่น้อง
FC ครับผม
อ่า
ฝันว่าจังไหนลูกล่ะเบ้าให้ฟังในลูก
ฝัน ว่า ฝันว่าไปบุรีรัมย์
โอ้โห
พี่น้องมาเอิ้นไป
โอ้โห
อ่า
อยู่เรือนทางใต้เป็นเชื้อสายเขมร
โอ้สายเขมิ้น
ปะโทปะโทปะโท
ไปบุรีรัมย์ไปเล่นแถน
เอา
ไปเล่นแถน
ไปเรียนแทน โอ้
อ่า
ไปเล่นแถนเพราะว่ามีคนป่วยเดะ
โอ้ครับ
ป่วยไปเล่นบัดคิวเจ้าของผัดคิวสุดท้ายเพราะว่ามันหลายคน
อ่า
เป็นแสนพู้นล่ะ
เป็นแสน้
โอ
ไปเล่นอยู่ปราสาทเขาพนมรุ้ง
ป้า
โอ้
อ้อมเลยอ้อมปราสาทพนมรุ้ง
คนได้หลายอ่ะ
อ้อมเลยผู้น้อยผู้ใหญ่เล่นนี่ไปอ้อมเลย
โอ
อืม้
ทั้งเด็กน้อยทั้งผู้เฒ่า
ว่านกันเดี๋ยวพบอยู่หันละ
อืม
ไป สิฮอดคิวเจ้าของไปนั่งลงเขาก็เตรียมขันมาให้ ขันใส่ข้าวสารดอกไม้เทียน
โอ
โอ้้
เงิน2 สลึง
อืม
บัด ทางคนติดตาม เขาอั่นเอาขันน้ำมาให้แม่นบ่
เออ
เอาเทียนวนใส่ ผมก็เล่น
ครับ
เล่นไปเล่นมาบัดนี้จบพอดี ส่องเบิ่งไปเห็นเลข
โอ้โหอยู่ในขันน่ะ
อืม
ในขัน
โอ้
350
350ป้าดโทษปะโทษปะโทษปะ
ปาดโทปาดโท
กับ 63
โทษ
อืม
กับ63
เอ้า
350กับ63 โอ้ เห็นทั้งสามตัวสองตัวบ่ลูก อยู่ในขันเดียวกันบ่
ขันเดียวกัน
โอ้อัน350นี่มันจับกลุ่มอยู่บ่ลูก
จับกลุ่ม
โอ้ บัดนี้63นี่ก็จับกลุ่มอยู่กลุ่มไผกลุ่มมัน
กลุ่มไผกลุ่มมัน
โอ้ เอา FC เอ้ย
เอาบ่ผิดหวัง พี่น้อง
บ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวัง
ครับผม สมกับการรอคอย สมกับการที่ตั้งตารอคอย
มันเป็นตัวเลขเลยบ่น้องไผ่
เป็นตัวเลข
เพิ่นเอา เทียนนั่นบ่ลูกยศลงไป
เทียน หยด
อ่ะ
หยดเด้หยดหนึ่งก็อ้อม แล้วก็หยดมันก็สิหยดหนึ่งก็อ้อมเลย
โอ้
โอ
อ่ะ
้
โอ้
จนกว่าแขนเฮาสิออก
จนกลัวแทนสิออก
แทนนี่มันก็แล้วแต่ว่าแห้งบ่แห้ง
โอ
เออ้
เอาพี่น้อง ผู้ใดฟังรู้เรื่องก็รู้เด้อ
เออ เออ
นะเป็นอิหยังบุตำราอิหยังของเพิ่นบุแทนนี่
เออ
เนาะ
เออ
อืม
แล้วทางเขมรทางบุรีรัมย์
อ
โอ
บ้าน
ืม
้
ช่วย
เออ
โอ้บ้านสวยบุรีรัมย์บ่ลูก
ครับ
ว่าสวยศรีสะเกษตัว
<laughs> เอา โอ
เพิ่นเฮ็ดจังซั่นว่าสอญี่ปุ่น
้
ครับ
ประเภทนี้เพิ่น
ประเภทนี้ ไป ล่ำอยู่เขาพนมรุ้ง เพิ่นบ่ลูก
ครับ
เขาพนมรุ้งนะครับพี่ผมไปอ้อมอยู่หั่นว่าซั่นว่าปราสาทเขาพนมรุ้งครับ FC ครับผม
อ่า
ผู้ใดไปฝันเห็นจังซั่นนี่โอ้โศกคักเด้หมานคักเด้
อืม
พากันล่ำอ้อมอยู่จนแขนสิออก
ครับ
อ่า
เฒ่าคักๆยังลำได้
เด้
เออ
ย่างยังย่างบ่ไหว
ล่ำได้เสย
สิเป็นร้อยแล้วนะอายุ
อายุเป็นร้อยยังมาล่ำอยู่
นั่งยังอยู่สีมือ
โอ
ยังสินบ้บ่ไหวแขนเขาบัดบู๊ยแล่นอ้อม
เออ
อ้าว
นี่
มาแห้งแห้งมารู้ว่ามาจะใส่
จักเอาแห้งมาได้ใส่
อ่า
แล่นอ้อม
โอ
อยู่หั่น้
อ๋อ
แล่นอ้อมปราสาทน่ะ
อ้อมปราสาท
ป้าตัวตะเฮาธรรมดากันยังแล่นบ่ได้เด้
อืม
บัดแขนลงแล้วบัด
อืม
จักเอาแห้งมาได้ใส่แล่นทวน
อ่า อื
โอ้ปาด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 
ม
แขนลงแล้วก็ท่องสักเค
อ่า
ท่องสักเคเทวดาขึ้นอีกก็ขึ้นอีกวัน
อ่า
ก็แล่นอยู่หั่นแหละ
โอ้ จากแขนมาเทวดา เทวดามาลงคืนอีก
ขึ้นอีก
โอ้
ท่องสักเคกาเมจะรูเปก็ขึ้น
โอ
อ่า
อีกเลยบาดนี้
้
อ๋อ
ได้ยินเสียงบ่ได้เลยว่าซะ
แล่นขึ้น
โอ
แต่มันในความฝันมันครึ้มฟ้า
้ โอ
ที่แรกมานั่งแรกๆค่อยๆล่ำ
้ เออ เออ
บัดนี้แทนเริ่มสิลงบัดนี้มันครึ้มมาครึ้มมา
เออ โอ้บัดมืดมาในขี้ฟ้า
มืดมาเลยมืดตึบ
อืม
โอ้ พอแถนลงแล้วเรียบร้อย บ่าวสักเคเทวดา
อ่า
เทวดามาลงอีก ขึ้นอีก
อ่า
ขึ้น
อาด
แล่นไปคนละทิศคนละทางขึ้นเหนือลงใต้แล่นไปเลย
คนนี่เป็นแสนวะติลูก
เป็นแสน
เต็มเลยเขาพนมรุ้งเนี่ย
เต็มเลย
อาดโถ
อืม
แต่ว่าซุมหนึ่งคนภายนอกเขาก็บ่ให้เข้าดอก
โอ
อ่าซุมบ่
้
เพราะว่าซุมหนึ่งห่างเทื่อไปกวนแถนเขาหั้นน่ะ
มี
โอ
แถนก็บ่ขึ้น
้ เออเออเออสิไปแต่ซุ่มมีแถน
แม่น
ซุ่มคนธรรมดานี่บ่ไปให้บ่ให้เข้าไป
บ่
อืม
อืม
อ๋อ ฟังคักๆเด้อ FC ครับผม สมัยก่อนนี่เขาเจ้าเฮ็ดจังซั่นนะครับเนาะเขาเอิ้นว่าลำแถน
อ่าอ่าอ่า
พอฮอดปีฮอดเดือนมาปุ๊บเขาเจ้าสิไป ลง
อ่า
ไปลงไปหยังไปเป็นกิจกรรม
อ่าอ่า
คือจั่งเราไหว้ครูนี่ล่ะ
เออเป็น
อ่าอ่าครบรอบ
ถึงเวลา
ครบรอบมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ FC ครับผม
อ่า
นะครับเนาะเพราะว่าเรื่องจังซี่มีอีหลีตั้งแต่สมัยก่อน
อ่า
นะครับเนาะสมัยก่อนสมัยทุกมื้อนี่ก็ยังอยู่ป่าไป
อ่า
ครับ
ในความฝันแม่ใหญ่อันหนึ่ง ที่ คือสิบ่ไหวแล้วล่ะ
อ่า
แต่หากไปนั่ง นั่งเอาไปเอามาก็แล่นเลย
โอ
โอ้
คนจนสิบ่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้ว
อ่า
พอแขนลงนี่มีแห้งลุกขึ้นแล่นเลย
อืม
สินั่งนั่งอยู่ก็สิคว่ำแล้วนะ
โอ้นั่งกะสิล้มแล้ว
สิล้มแล้ว
เออ เห็นว่าย่ามลุกขึ้นยืนจะได้อุ้มลุกพุ่นละ
อุ้ม
เออ แต่ว่าแขนมานี่ปุ๊บนี่เที่ยงที่นี่
เจิดเลย
โอ
โอ้้ นี่แหละคนว่ามีอีหลีสมัยนั้น
อ่า
คนค่อยอายุยืน
ครับ
เพราะว่าข้าเจ้าไปลงแถนจังซี่ล่ะ
อ่า
ได้กำลังวังซ่ากลับขึ้นมาปุ๊บกลับไปบ้านแข็งแรง
ครับ
จากคนป่วยอยู่กับบ่ป่วย
อื
อันนี้
ม
เป็นคนเป็นเรื่องที่เล่ามาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเนาะ
อืม
ทุกมื้อนี่ก็บ่ใครได้ยินดอก
ครับ
มีแต่เขาเจ้าว่าไปอิหยังล่ะผู้ลุกพละ
อืม
แต่งชุดแดงไปเฮกันหึมหึมกันเลย
อืม
<laughs> ก็ที่คล้ายๆกันนะครับเนาะนะเพิ่นว่าล่ำแทนครับพี่ครับผม
อืม อืม
เห็นคักบ่ลูกเลขอยู่ในขันน้ำมนต์นี่
เห็น
อืม
โตสีหยังลูก
หือ
โตสีหยังตัวเลขเพิ่นเอาเทียนนี่สีหยังลงไปเฮ็ด
เทียน เทียนนี่มันเป็น เทียนสีทองหั่นล่ะแต่หากตัวเป็นตัวเลขนี่เป็นสีแดง
โอ้ตัวเลขขึ้นมาเป็นสีแดง
อ่า
แต่ว่าเทียนนี่เป็นสีเหลืองนั่นละ
สีเหลือง
อ่าสีเหลืองสีเทียน
เทียนใหญ่เทียนพรรษาเพีย
โอ
ปัดโธ่
้
เพราะว่าทั่วแถมมันสิลงเด้
โอ
โอ
เอาใส่เทียนน้
้
้
อยบ่ได้
โอ้
อื
แถน
ขันกับขันใหญ่บ่ลูก
ม
ขันเพีย
โอ
อื้
ว่าสิโอ่งพุ่นล่ะ
ม
โอ
โอ้
้
แต่เป็นขันทอง
โอ้
อ่
เทลงปุ๊บหมุนเป็นตัวเลขทันทีเลย
โอ้ยแสดงตั้งแต่6 โมงแล้วนี่5 โมงแลงพุ่นนี่
โอ้โห
แต่ละคน
โอ้สิได้เลขสามตัวเนี่ย
แต่ละคน
แต่ละคนน่ะ โอ้ เห็นว่าเบิดคืนเดี๋ยวนี้นอนฝันเลยนี่
เบิดคืน
ฝันอยู่เบิดคืนได้เลขขึ้นมาสาม
ผู้นั้นลงแล้วก็ขึ้นผู้นี้ต่อผู้นั้นลงแล้วก็ขึ้นผู้นี้ต่อ
โอ้บ่แม่นที่เดียวกันติ
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกัน
โอ้ผู้นี้ขึ้นเรียบร้อยปุ๊บผู้ลงแล้วก็ผู้นี้ขึ้นต่ออีก
ขึ้น
ทั่วที่ฮอดเป็นแสนคน
เออ
ปาดโธ่
แต่ว่า
เทียนออกมาผู้ละเล่มนิดเล่มใหญ่
โอ้เทียนออกมาผู้ละเล่มอีกเทียนไผเทียนมันติ
ๆเทียนไผเทียนมันเลย
โอ้
สิมีแต่สีผู้ใดมักสีขาวก็เอาเทียนขาว
แล้วแต่เตี้ย
แล้วแต่มัก
แต่ว่าของน้องไผ่นี่คือช่วงน้องไผ่ทำอยู่นี่ก็คือเห็นเลขชุดนี้ 350นี่กับ63นี่
ลงแล้วแล้วมานั่งหอบว่าซั่น
โอ้
โอ้
เมื่อย
แต่หากเฮาแล่นบ่รู้สึกตัว
โอ้
ตอนแล่นเพราะว่าแขนพาแล่น
โอ้
แขนพาไปเลย
โอ้
ซุมหนึ่งบ่แล่นซุมหนึ่งก็เต้นเอา
เออ
บ้านเฮาจะบ่เสี่ยงของบ่
เต้นยอกคือจัง
ฮะ
บ้านเฮาจะบ่เสี่ยงของบ่
บ่แม่นคนละอย่าง
บ่แม่นติ
คนละอย่าง
เอาเสี่ยงของก็บ่เมื่อยดิรอดได้หมดดิ
เสี่ยงของมันไล่อันหนึงดอก แต่ว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของเอง
เด้โอ้
ซุมหนึ่งบัดขี่ม้า
อ่ะ
ขี่ม้าเต้นกระดับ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 ไป
โอ้
แล่นออก
เออแต่ละคนนี่บ่คือกัน
บ่คือกัน
ว่ามันแล่นว่ามันแล่นน้ำกรดกันอุดหลุด บ่ได้แท้นี่เต้นยอกๆแงกๆก็มี
แขนไผ
ฟ้อนก็มีกระโดดก็มี
แถมไปแถมมันบัดนี้พอลงเบิดก็เป่าสักเคบัดนี้
เออ
เอิ้นพราหมณ์มาเป่า
โอ้
เป่าหอยแล้วขึ้นบัดนี้
โอ้
ขึ้นไประเรระนาดแล้วแต่ผู้ใดสิขึ้น
โอ้ตอนปลาตะเข้เนี่ยเออขึ้นพร้อมกันหมดเลย
เป็น10ก็มี
ไปไผไปมันเตี้ย
แล่นนำกัน
เอา FC ฟังคักๆเลยครับเด้อ FC ครับผมคือ
เอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม
อันนี้ของน้องไผ่ครับ